นายฐานิตเทียนทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยคณะออกเดินทางไปยังจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อตรวจเยี่ยมโรงสูบน้ำแรงต่ำ ท่าตลิ่งชัน การประปาส่วนภูมิภาค จังหวัดสุราษฎร์ธานี ชมการป้องกันอุบัติภัยทางน้ำ บริเวณเหนือเขื่อนราชประภา พร้อมทั้งเยี่ยมชมศูนย์การแสดงสินค้า โดยมีนายธีรยุทธ์เอี่ยมตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้การต้อนรับ นายฐานิตเทียนทองเดินทางไปยังโรงสูบน้ำแรงต่ำท่าตลิ่งชัน ของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสุราษฎร์ธานี โดยมีผู้อำนวยการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสุราษฎร์ธานีให้การต้อนรับ พร้อมกันนี้ยังได้มอบน้ำดื่มแก่ตัวแทนชุมชนเทศบาลเมืองท่าข้าม จากนั้นเดินทางต่อไปยังเขื่อนราชประภา ตำบลเขาพัง อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อฟังบรรยายสรุปการทำงานของนายกเทศมนตรีตำบลเชี่ยวหลานพร้อมทั้งเยี่ยมชมการป้องกันอุบัติภัยทางน้ำ เพื่อเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือนักท่องเที่ยว เวลาเกิดอุบัติภัยทางน้ำได้อย่างทันท่วงที
กิจกรรมในวันนี้นะครับก็เป็น 3 กิจกรรมด้วยกันกิจกรรมแรกเนี่ยก็คือมาดูที่การประปาส่วนภูมิภาคเขต 4 นะครับซึ่งมีเขตบริการหลายจังหวัดด้วยกัน ต่อปัญหาอุทกภัยที่จะเกิดขึ้นก็มีความเป็นห่วงว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบการผลิตและก็จำหน่ายน้ำประปา ซึ่งอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนนะครับกิจกรรมที่2เนี่ยเราก็มาดูเรื่องการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่เขื่อนเชี่ยวหลานแห่งนี้เนื่องจากว่าเรามีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจจำนวนมากนะครับก็ ต้องการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับและก็กิจกรรมที่3ในเย็นวันนี้ก็คือกิจกรรมของกรมการพัฒนาชุมชนก็คือ การอบรมสัมมนา สำหรับ อาสาสมัครกรมการพัฒนาชุมชนเกี่ยวกับเรื่อง SML นะครับ
พร้อมกันนี้ นายฐานิตเทียนทอง พร้อมด้วยคณะได้นั่งเรือชมบรรยากาศความสวยงามของเขื่อนราชประภา ซึ่งประกอบไปด้วยภูเขาหินปูนที่สูงชัน รอบล้อมผืนน้ำที่กว้างใหญ่สีเข้มมรกต สมกับที่ได้ชื่อว่า กุ้ยหลินเมืองไทย เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ ได้เดินทางต่อไปยังศูนย์แสดงสินค้าอาคาร1 ศูนย์การแสดงสินค้าสุราษฎร์ธานี เป็นประธานในการเปิดงาน 10 ปี รวมพลคนกองทุนเมืองคนดี ชมการแสดงของนักเรียนบนเวที พร้อมกันนี้ได้มอบโล่รางวัลให้แก่กองทุนหมู่บ้าน และชุมชนเมืองดีเด่น ระดับอำเภอและระดับจังหวัดรวม 23 รางวัล การปฏิบัติภารกิจของนายธานิตเทียนทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในครั้งนี้ เพื่อตรวจเยี่ยมดูแลทุกสุขของประชาชน ในเขตพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพราะหน้าที่ของรัฐบาล นั่นก็คือการบำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้แก่ประชาชน